สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ Therunningboy นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Therunningboy อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็กำลังเดินทางไปที่กรุงเทพเนาะจากชลบุรี กำลังจะไปวิ่งรายการกรุงเทพมาราธอนนะครับ ครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 33 แล้วนะครับ แล้วก็มีการรับบิบวันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ก็คือวันนี้นะครับ ผมมาวันที่ 19 ก็เห็นมีดราม่าเรื่องรับบิบวันที่ 17 เนาะเพราะว่าใช้เวลานานมาก แต่ผมก็พยายามหาข้อมูลนะเพราะเนี่ยผมกลัวเหมือนกัน ก็เลยมีเห็นหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าวันบรรยากาศวันที่ 18 ดีขึ้นมากแล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมว่าบรรยากาศในการรับบิบเนี่ยใช้เวลานานไหมเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จแล้วผมจะบอกให้ว่าผมใช้เวลานานไหมแล้วเดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศต่าง ๆ ในการรับบิบให้นะครับ แต่สำหรับ race นี้ของผมนะก็ตั้งแต่จบบางแสน 42 มาก็วิ่ง trail ไปแค่ 2 วัน ไม่ได้ซ้อมเลย แต่ก็ น่าจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ พยายามจะไปถ่ายรีวิวครั้งนี้อยากจะมาถ่ายรีวิวสนามนะ ว่าสนามเนี่ยบรรยากาศการปล่อยตัวบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงนะครับพอดีผมหาดูในช่อง YouTube ของหลาย ๆ ท่าน ยังไม่มีใครเข้าไปถ่ายใน race นะครับแบบบรรยากาศแบบเต็มๆของ race นะครับ ก็เลยว่าอยากจะมาวิ่งถ่ายบอกดู อยากจะให้ทุกท่านได้เห็น แล้วก็ตัวเองก็อยากจะมาลองเส้นทางนี้ด้วยหมายถึงว่าในรายการกรุงเทพมาราธอนด้วยนะครับ ก็จัดขึ้นมาอย่างยาวนานเนาะกว่า33 ปีละ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับผมจะพยายามจะเก็บบรรยากาศต่างๆ มาให้ครบนะครับ แล้วก็จุดให้น้ำแล้วก็การจัดงานต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากช่วยลุ้นช่วยเชียร์ Therunningboy นะครับ ถ้าชอบคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันไว้ให้หน่อยนะครับจะพยายามถ่ายคลิปมาให้ บ่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในบรรยากาศการรับบิบแล้วเดี๋ยวเจอกันใน race อีกทีนะครับบ๊ายบาย จอดรถได้ที่อาคาร 4 นะครับ เป็นอาคารจอดรถนะครับ ใกล้ๆฮอลล์นี่แหละครับ ที่เขาจัดงานนี่แหละ ระหว่างทางกำลังเดินไปที่เอ็กซ์โปนะครับ
สวัสดีค่ะ จองกี่กิโลนะคะ
42
42 จะเป็นซุ้มสีน้ำเงินนะคะ
ครับ
รับเสื้อแล้วมารับคอลลาเจนนะคะ รับเสื้อแล้วมารับคอลลาเจนนะ แจกคอลลาเจนได้ฟรีนะคะ
Bib number 11419 ครับ วรวุฒิครับ
180 บาทฟรีเลยนะคะ
เสื้ออยู่ในกระเป๋าครับ เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะเช็ค tag ด้าน
อ๋อเช็คโอเคครับ รับ bib กับรับกระเป๋ามาแล้ว ก็เร็วนะครับ ไม่ต้องดูบัตรด้วย
ถูกต้องไหมคะชื่อ
ถูกต้องครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ ก็เร็วนะครับแป๊บเดียว นี่คือบรรยากาศงานเอ็กซ์โปนะ ก็รับ bib เสร็จไปแล้วนะครับก็จริงๆแล้วแค่ผมเช็คชื่อด้านหน้าเนาะก็คือสแกนเนาะแล้วก็ พอได้เลข bib นะก็ไปแจ้งนะแล้วก็เซ็นชื่อเปิดหน้ามาเซ็นชื่อหน้าเราเนาะก็เสร็จเลย จะบอกว่ารับ bib กับของนี่คือเสื้อนี่ก็ทุกอย่างก็คือรับพร้อมกันเลยในโต๊ะเดียวนะครับแล้วก็ใช้เวลาเนี่ย ไม่ถึง2 นาทีแล้วก็เดินไปเช็ค bib แค่นั้นเองครับ ก็โดยรวมแล้วเร็วเร็วมากเร็วเลยไม่บัตรประชาชนเตรียมมายังไม่ได้ใช้เลยครับแค่แจ้งชื่อแล้วก็เลข bib แค่นั้นเองครับก็ เดี๋ยวไปบรรยากาศการรับ bib เนาะเสร็จแล้วเร็วไหมเร็วมากนะก็คงวันแรกก็คงมีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างที่ยังไม่ลงตัวเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันในเลสนะครับเตรียมตัวเดี๋ยวเข้าโรงแรมก่อน สิ่งที่ได้มานะครับ ในการรับ bib นะครับก็มีเบอร์ bib นะครับแล้วก็เสื้อครับ เป็นเสื้อจากแกรนด์สปอร์ตนะครับ แล้วก็มีถุงผ้าแล้วก็มี Counterpain ให้1หลอดนะครับ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม 52แล้วครับนอนไม่หลับเลยครับคืนนี้ นอนไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ก็โชคดีครับวิ่งเร็วหน่อยพอดีผมคนนอนดึกนะนอนประมาณตี 3ทุกวัน ก็เดี๋ยวรีบกลับมาแล้ว nap หน่อยนึงแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านต่อเพราะว่าต้องไปทำบุญให้อากงต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันในเลสนะครับเจอกันละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:40 นะครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งได้นะครับประมาณนั้นนะครับก็เดินเที่ยวเล่นนะครับก็ตรงเนี้ย จะมีช่างภาพเนาะก็เริ่มให้ถ่ายภาพให้ละก็สวยเลยครับเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศยังไม่ค่อยมีคนนะครับก็มาเร็วก็ดีครับมาเดินถ่ายภาพกับช่างภาพนะครับ ก็งานนี้ก็เป็นของ Pixme มั้งครับใช่ไหมครับ ค่าภาพก็ถูกกว่าไทยรันหน่อย <laughs> อุดหนุนนะ699มาครับแพ็กเกจเหมาแล้วถ้าเป็นรูปก็60 บาทนะที่ผมจะถามมานะครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ก็เดินชมบรรยากาศต่างๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเก็บมานิดๆหน่อยๆให้เนาะ
นะคะในเวลาตี
ตรงนี้เป็นบริเวณจุดปล่อยตัวนะครับ
1 นะคะตี 1ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1ชั่วโมง15นาทีนะคะในห่วงนี้นะคะก็สามารถทำการ warm up และยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้เลยนะคะ
ก็มีซุ้ม Counterpain เนาะ ช่วยยืดเส้นแล้วก็นวดคลายเส้นนะครับ ซุ้มนวดก็มี3ซุ้มเลยนะครับก็มี น้ำมันมวยนะ แล้วก็มี Counterpain นะเมื่อกี้ผมนวด Counterpain นะแล้วก็มี Tiger Balm นะ3ซุ้มอยู่ติดๆกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีที่นวดนะมาเนี่ยมาถ้ามาเร็วๆเนี่ยครับเพราะว่าคนนวดแต่ละซุ้มเนี่ย เป็นโอ้เยอะมากอยู่อย่างเคาน์เตอร์เพนครับแล้วก็นวดให้ประมาณ10 นาทีเนาะก็ดีเลยครับ
ในการวิ่งนะคะ
มาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆต่อแล้วก็มีซุ้มโปรตีนมีซุ้มถ่ายรูปนะ
เข้าเส้นชัยแล้ว อย่าลืมแวะมานวดผ่อนคลายด้วย เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม
ซุ้มน้ำดื่มจะอยู่แถวๆนี้นะครับน้ำดื่มนะ
ได้ถ่ายภาพสวยๆแล้วก็พร้อมกับ
มีโจ๊กตาเกษตรด้วยนะแล้วก็มีเกตเตอร์เลดนะครับซุ้มหลังๆนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวมคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเนาะจนถึงด้านหลังนะครับ กำลังจะเดินไปฝากโทรศัพท์นะตรงข้างกระทรวงกลาโหมนะครับ
Starting line. You can make it now.
นี่ก็ บรรยากาศหน้าเส้นตอนเที่ยงคืน24นะครับ
So
ก็มาเป็น pacer ให้นะครับ pacer เท่าไหร่450
นะที่ทางของคุณ
แล้วก็มีแฟนซีมานะ บรรยากาศหน้าเส้นก็คึกคืนนะครับก็ ง่ายๆเนาะไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรมากมายนะครับ
ถือว่าเป็น big
ก็ตอนนี้เที่ยงคืน52แล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เดินให้ดูบรรยากาศตั้งแต่ข้างหน้าเนาะจนข้างหลังเนาะระยะมาราธอนก็คนไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยรอบเดียวนะตอนตี 1นะครับ
3 2 1
ปล่อยตัวแล้วนะครับ
สู้ๆนะคะมันก็มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็ตี 1เนาะ
สู้ๆค่ะ
ปล่อยตัวหลังๆหน่อยนะครับเพราะข้างหน้าค่อนข้างจะคนเยอะนะครับ อากาศน้อยมากเลย
Lucky.
ไปครับเริ่มแล้วครับมาราธอนกรุงเทพมาราธอนครั้งที่ 33 นะครับ
นักวิ่งกลุ่มต่อไปคือนักวิ่งฮาล์ฟมาราธอน 21.1 กิโลเมตรซึ่งจะทำการปล่อยตัวในเวลา 3 นาฬิกาตรงครับ
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีนะคะกับการวิ่ง
ก็ช่วงแรกการจราจรหนาแน่นนะ ทุกคน ถ้าอยากทำเวลาหน่อยต้องมาตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะ ตอนนี้อยู่ตรง โรงแรมรัตนโกสินทร์ กิโลแรกผ่านไปนะครับ ก็มีรถมาร่วมอยู่ในเลสหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปิดถนน 100% เนาะเนี่ย ตามแยกต่างๆก็มีรถรอนะครับ อยู่ที่แยกอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ก็ อากาศวันนี้ร้อนอบอ้าวนะครับ วิ่งก็ถนนก็แคบเนาะเพราะว่าไม่ได้ปิดถนน 100% นะครับ หวังว่าตอน ขึ้นสะพานพระราม 8 อากาศจะดีขึ้นนะครับ จุดให้น้ำแรกนะครับตรงถนนราชดำเนินกลางนะครับ ก็กิโลที่2นะครับ แต่เรายังไม่รับน้ำเนาะกิโลแรกเดี๋ยวไปรับกิโลที่4นะครับ กำลังจะเลี้ยวซ้ายไปทางสะพานพระราม 8นะครับ กำลังไต่ขึ้นสะพานไปทางสะพานพระราม 8นะครับกิโลที่276เนาะอากาศเริ่มดีขึ้นนะครับ กิโลที่4ผ่านไปแล้วนะครับ ก็อยู่บนตรงกลางสะพานพระราม 8นะครับ วันนี้เนี่ยร้อนอบอ้าวมากๆเลย ก็ นี่เป็นจุดให้น้ำที่2นะครับกิโลที่4เนาะอยู่ตรงกลางสะพานเลยนะครับ หวังว่าข้างหน้าจะเย็นขึ้นเนาะ เพราะโซนหัวใจขึ้นเยอะเลยครับ เรากำลังอยู่บน สะพานที่ลงจากพระราม 8นะครับก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยจะเป็นทางแยกไปศิริราชนะ แล้วเราก็ไปทาง เราวิ่งบนสะพานบรมราชชนนีต่อนะครับ ก็เลี้ยวเจอไปตรงปิ่นเกล้านี่นะครับกำลังเลี้ยวเนี่ยหัวโค้ง ไปทางปิ่นเกล้าเนาะขึ้นไปบรมราชชนนีนะครับ ตอนนี้ก็กิโลที่563นะ เกือบจะกิโลเมตรที่6ละวันนี้อากาศแบบร้อนมาก ยอมเลยว่าร้อนมากๆครับ อบอ้าวสุดๆไปเลยครับ ตอนนี้กิโลที่723นะครับ อยู่ตรงเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะ กำลังมุ่งไป สะพานบรมราชชนนีนะครับ ก็อยู่บนสะพานกันยาวๆเลยนะ แต่วันนี้ก็ บนสะพานก็อากาศดีขึ้นเยอะเลยครับ แต่ก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่ อาจจะด้วยถนนมันยังอมความร้อนอยู่อ่ะ มันก็ยังขายความร้อนอยู่ครับ บวกอากาศที่มันแบบ อบอบอ้าวๆชื้นๆด้วยครับ วิ่งยากพอสมควรเลย Medical Team นี้วิ่งประกบทุกที่ตลอดเลยทั้งเลสเลยใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
แต่ว่ามีนักวิ่งบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวช่วยดูแล
อ๋อครับ
มีหลายคนครับ
อ๋อครับวันนี้อากาศอบอ้าวนะครับ
โอ้ใช่ใช่ ขากลับได้ใช้กันแน่ครับ
อ๋อครับผมว่าอย่างนั้นเหมือนกัน
แน่นอน
หลายๆคนเดินเลยอะครับ
ใช่ใช่ เบาๆกันหน่อยดีครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยเร่งกัน
ครับ ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
มีทีม medical support อยู่ตลอดทางนะครับ
ของลูกโป่งรันเนอร์ครับยูริครับ
อ๋อครับ จุดให้น้ำที่8นะครับ อยู่ตรงป้ายโรงพยาบาลเจ้าพระยาพอดีเลยมี Gatorade ด้วยนะครับ Gatorade อยู่เติมแรกเลย Gatorade ได้ไหมพี่ อากาศร้อนมากนะ ใส่ราดน้ำช่วยนะครับ นาฬิกาเตือนกิโลเมตรที่10ไปแล้วนะครับ ก็ จุดให้น้ำกิโลเมตรที่10อยู่ด้านหน้านะ ประมาณ50ครับ50เมตร ช่วงนี้ก็วิ่งชิวๆขึ้นเนาะ อากาศดีแต่หัวใจขึ้นไปแล้วไม่ยอมลงละ ก็ไม่เป็นไรเคาะไปเรื่อยๆนะครับ กิโลเมตรที่10มีกล้วยนะ แล้วก็มีน้ำ เรารับแค่น้ำอย่างเดียวพอ มีฟองน้ำ ชุบตัวให้นะครับ ไม่ได้ใช้นะ คนมือจุ่มลงไปเยอะเนาะ กลัวไม่ปลอดภัย ตอนนี้กิโลที่ 11.2 เนาะเจอรุ่นพี่ที่ดาราสมุทรนะครับพี่โตนะฮะเด็กศรีราชาเหมือนกันนะครับ วันนี้ร้อนไหมพี่
ก็ ถ้าบนนี้ถามว่าโอเคนะแต่ข้างล่างก็ร้อน
อ๋อเนาะครับ ข้างล่างเนี่ยพี่เชื่อไหมว่าปกติอะผมวิ่งโซน2นะ530 540น่ะขึ้นไปโซน4อะพี่ มันสามารถขึ้นได้คนทีโซน2โซนเลยครับ ร้อนมากเลยครับ ผ่านจุดให้น้ำกิโลเมตรที่14มาแล้วนะครับ ก็นาฬิกาผมตรงจุดให้น้ำก็ 14.20 นะครับ ก็อยู่บนสะพานบรมราชชนนีนะครับเลยตรงขนส่งมาละ น่าจะบรมยาวๆเลยครับ จนกลับตัวฮาร์ฟนะให้ผมเดา แต่สะพานอากาศดีขึ้นเยอะเลยครับ ก็ตอนนี้กิโลเมตรที่ 15.65 นะครับ ก็ เจอ นักกีฬาที่กลับตัวกันมาแล้วนะครับ แล้วก็มี elite ก็เคนยาเนาะ ผ่านสวนไปแล้วครับ แต่เหมือนเนี่ยระยะต้องวิ่งวนตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้อ่านดูเลย น่าจะต้องวิ่งวนตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงกิโลเมตรที่ 15.6 จุดให้น้ำกิโลเมตรที่ 18 นะครับ ต้องวนไปแบบเนี้ยไป กลับไปแล้วค่อยไปวิ่งอีกถนนหนึ่งกลับนะครับ น่าจะได้ใกล้กลับตัวข้างหน้าละ ตอนนี้ก็เพเฉลี่ย539นะจริงๆแช่539มาตลอดเลยนะครับ538 539วันนี้เหนื่อยครับ หัวใจขึ้นแล้วไม่ลงเลยครับ กลับตัวแล้วนะครับ กิโลเมตรที่ 18.40 นะครับ พี่เจ้าสู้ๆครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางระหว่างขามาแล้วก็กลับแล้วเดี๋ยววนกลับฝั่งนี้อีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้กิโลเมตรที่ 19.76 เนาะ ผมอะลากหัวใจขึ้นมาเยอะพอสมควรพักหนึ่งละ ก็อยู่แช่อยู่โซน4นานนะปกติไม่ค่อยที่แช่โซน4นานๆเท่าไหร่น่าจะท้ายๆเนาะ แต่พอดีวันเนี้ยหัวใจขึ้นมาเยอะเลย
โอ้ยทำไมน้องมีความสุขจัง
ก็เลยว่า จะเดินถ่าย เดินวอร์มยืดๆสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปต่อนะครับสวัสดีครับ ก็เลยว่า เดินเล่นสักแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปต่อ เมื่อยครับ กลับตัวอีกครั้งกิโลเมตรที่ 21.10 พอดีเลยนะครับจุด11นะ น่าจะเช็คระยะหาพอดีครับ เริ่มเดินแล้วพี่ เดี๋ยวจะเดินเดินเล่นๆแล้วนะครับอากาศตรงนี้เริ่มเย็นแล้วขาย้อนกลับไปนี่เย็นแล้วครับ ตรงนี้ก็คึกครื้นนะบรรยากาศคนเยอะดีนะครับ แต่ผมเริ่ม เมื่อยแล้ว เพราะว่าไม่ ได้คาดหวังกับเวลานะครับ ก็เลยเดี๋ยว เดินดีกว่า ก็เพิ่งผ่านจุดให้น้ำกิโลเมตรตอนนี้นาฬิกามัน 21.75 นะครับก็เพิ่งผ่านจุดให้น้ำมานะครับก็มีน้ำกับเกตาเลตนะแต่ว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่บริการหลายฝั่งเนาะก็เริ่มจะไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่า น้ำไม่เย็น แล้วก็เทให้น้อย ผมอะกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยปกติดีนะแต่ฝ่าเท้าอะครับ มันตึงก็เลยว่า เดี๋ยว ไม่ได้ทำเวลาอะไรก็เลยว่าอย่าเดินเดินรีแลกซ์ไปเรื่อยๆครับ อาจจะจบสัก5 ชั่วโมงก็ได้วันนี้ ขามาเราวิ่งขากลับเราเดิน เดินมาราธอน นะ มาถึงจุดกลับตัวอีกครั้งนะครับ ที่กิโลเมตรที่ 23.882 เนาะ ก็กลับตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็ จะเริ่มเป็นฝั่งโล่งๆแล้ว เรากำลังมุ่งกลับไป ทางขากลับนะครับกิโลเมตรที่ 23.89 นะครับ แต่เลสนี้มันอยู่บนสะพานเนาะ ห้องน้ำไม่มีนะ ไม่เจอห้องน้ำมาพักเลยอยากเข้าห้องน้ำเหมือนกันครับตอนนี้ก็เป็นกิโลเมตรที่ 25.37 นะครับ ก็ ทางขากลับจะโล่งยาวเลยเนาะตั้งแต่กิโลเมตรที่ 24 มาแต่กิโลเมตรตั้งแต่ประมาณตอนจุดกลับตัวประมาณกิโลเมตรที่ 17 กว่าๆนะครับจนถึง 20 จนถึง 24 นี่แหละครับ ก็ จะค่อนข้างแออัดหน่อย คนเยอะเพราะว่า วิ่งถึง 3 เลนนะฮะทั้งไปทั้งกลับแล้วก็ไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในทางเนี้ยก็เลย ขากลับก็วิ่งอยู่บนเนี่ย single track อย่างเงี้ยแล้วสบายดี ก็คือไม่ต้องมีคนสวนนะครับ แล้วก็สิ่งที่หายากเนาะอยู่บนเราวิ่งอยู่บนสะพานชลมะไม่ใช่เราวิ่งชลบุรีละชลมะเราวิ่งอยู่บนที่สะพานบรมราชชนนีนะครับก็คือสิ่งที่ไม่มีเลยก็คือห้องน้ำนะ ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย ผมยังไม่เจอห้องน้ำเลยครับแล้วก็อยากจะเข้าห้องน้ำเยอะด้วยตอนเนี้ย ไม่มีเลยอะตั้งแต่กิโลเมตรที่10กว่าจนเนี่ยผมวิ่งมา25 26นี่ละ ก็ยังไม่เจอห้องน้ำเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ผู้จัดนะ มีห้องน้ำตรงจุดกลับตัวเนาะเพราะว่า หลายๆระยะนะครับก็คือกลับตัวอยู่ตรงนั้นทั้ง 3-4 รอบเนาะถ้ามีห้องน้ำได้ก็จะดีมากเลยนะครับมีสุขาจอดสักคัน2คันก็ช่วยบรรเทา ได้นะครับเพราะว่าในเลสที่มันแบบมันร้อนอย่างเงี้ยนะครับคนกินน้ำกันมากนะครับ ก็อยากให้มีรถห้องน้ำนะครับ ถ้ามีได้จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ แล้วนอกนั้นเรื่องอื่นผมว่าโอเคนะฮะเรื่องจุดให้น้ำ เรื่องจุดบริการต่างๆนะครับของกินนะ ก็โอเคเพียงพอนะครับสำหรับน้ำสำหรับเกลือแร่นะครับ กำลังจะถึงจุดให้น้ำกิโลเมตรที่ 28 นะครับ ก็บนสะพานก็ ผมว่าก็แข็งเท้าใช้ได้นะครับสะเทือนเท้ามากเพราะว่าผมรู้สึกเจ็บใต้เท้าค่อนข้างจะมากนะครับแล้วก็บนสะพานมันก็เหมือนจะเรียบนะครับแต่จริงๆเขาไม่เรียบนะครับเขาก็มีเนินซึมๆเป็นระยะระยะนะครับ ก็ เลสนี้สำหรับผมอะหืดขึ้นคอเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงแรกอะทำเอาเหนื่อยด้วยอากาศนะครับ ทำให้วิ่งยากมากเลย รู้สึก วันนี้วิ่งแล้วเหนื่อยมากครับ กิโลที่28ละ ก็ ฝากช่วยเชียร์กันต่อเนาะ อีก14โลนะก็จบนะ อาจจะเคาะไปเรื่อยๆนะสลับเดินนะครับ เพราะยังไงวันนี้เราออกตัวเร็วเนาะตี 1นะ ยังไงก็ไม่น่าเจอแดดนะครับ เมื่อกี้เพิ่งผ่านจุดให้น้ำกิโลเมตรที่30มานะครับ ก็ทุกจุดให้น้ำก็จะมีสเปรย์ของน้ำมันมวยนะครับ คอยบริการอยู่ตลอดเวลานะ สวัสดีครับ
ดีครับ
pacer 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงครึ่งครับ
4 ชั่วโมงครึ่งครับ pacer 4ชั่วโมงครึ่งไปแล้ว ไม่รู้จะตามไหวไหมเมื่อยแล้ว ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่ 31.37 นะของในนาฬิกาผมนะครับก็วนเจอกับ half นะครับ เจอพี่แดนนี่ด้วย พนานิคมนะครับ เจอกันเมื่อครั้งที่แล้วก็สนามบางแสนก็เจอสวนๆกันนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
แต่วิ่งด้วยกันหน่อยก็คือพัทยา
พัทยาด้วย
ช่วงบรรยากาศช่วงนี้ก็คึกคืนขึ้น คนเยอะเลยดูดิครับ พี่เดี๋ยวผมเดินละ เดี๋ยวเจอกันที่เส้นนะพี่กิโลเมตรที่ 32.79 นะครับ ก็มีลมตรงนี้มีลมโฟเลยครับ แต่สภาพร่างกายวันนี้ บอบช้ำมาก ไม่เคยรู้สึกว่าเมื่อยล้าขนาดนี้นะครับ เป็นระยะที่โอ้โหถ้าวิ่งต่อไปสัก 2-3 โลนี่ล้มได้เลยครับหมดเลย สวัสดีครับพี่พิมพ์พี่พลอย กิโลเมตรที่34นะครับ ก็เหมือนเดิม จุดให้น้ำตรงนี้ก็หน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยานะครับ ตรงปิ่นเกล้านะ หมดแล้วผมอะ จอกได้แค่เบาๆเนี่ย 7-8 โล ขับไปเรื่อยๆอาจจะเดินละกิโลเมตรที่37ละ ก็ ใช้เวลาไป4ชั่วโมง4นาทีนะครับ ด้านหน้าก็กำลังจะเลี้ยวขึ้นสะพานพระราม8นะเป็นขากลับนะครับ เหนื่อยล้ามากครับ กิโลเมตรที่ 37.30 เนี่ยครับ ก็เจอนักกีฬา10กิโลเนาะแต่วิ่งอยู่อีกเลนหนึ่งนะครับดูฝั่งนู้นดิ มองไปมืดตื้อๆเลยครับ แต่ดีนะครับที่แรกผมนึกว่าซ้อนกันเนาะถ้าซ้อนกัน3ระยะผมว่างานเข้าแน่เลย อยู่บนสะพานพระราม8นะครับขากลับเนาะกิโลที่ 37.82 นะครับ กำลังลงจากสะพานพระราม 8 ครับกิโลที่ 38.60 เนอะ ใกล้จบละนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวก็จะได้นอนละ ก็เลี้ยวจากตรงมาจากสะพานพระราม 8 นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาตรงวัดบวรเนี่ยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเส้นทางด้านหน้าเนี่ยอาจจะเลี้ยวซ้าย ตรงไหน เดี๋ยวไปดู ตอนนี้เราอยู่ตรงป้อมพระสุเมรุนะครับ ก็ตรงแถวแถวบางลำพูนะครับ ตอนนี้กิโลที่ 40.37 แล้วครับ อีกนิดเดียวเราก็จะเข้าเส้นละ ผมก็ใช้การวิ่งวิ่งเดินเดินนะครับ วิ่งโลนึง เดิน 500 เมตรนะครับ ลุยลุยลุยหน่อยเดียวหน่อยเดียว ก็เลี้ยวเข้ามาข้างสนามหลวงอีกครั้งนะครับ ใกล้จบแล้ว 41.38 แล้วครับ โลสุดท้าย ก็จบไปแล้วนะครับกับกรุงเทพมาราธอนครั้งที่ 33 นะครับนี่เหรียญนะครับเหรียญ finisher นะครับแล้วก็นี่เป็นเสื้อ finisher นะครับผมแกะให้ดู นี่เป็นด้านหน้านะครับ นี่เป็นด้านหลัง ก็จบไปใช้เวลาไป4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเท่าไหร่นะประมาณ4 ชั่วโมง45 44 กว่านะครับก่อน45หน่อยนึง ก็ถือว่าเป็น race ที่ก็สนุกนะครับแล้วก็จะจดจำนะครับจริงๆตั้งใจว่าแบบคิดว่ายังไงเนินไม่มากคิดว่าแบบจบดีแน่นอนแต่ด้วยสภาพอากาศอะ ตอนแรกๆอะค่อนข้างจะเลวร้ายแล้วเราก็แบบ heart rate เราขึ้นสูงเยอะนะครับจากที่เคยอยู่อย่างเงี้ยอย่างเคยอยู่โซน2เงี้ยขึ้นไปถึงโซน4เลยโซน3ปลายโซน4เลยก็เท่ากับโหดร้ายกับร่างกายเหมือนกันโดยที่เราก็คิดว่าแบบ pace มันแบบไม่ได้มากสำหรับเราเราก็เลยแบบยังคง pace นั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายมันก็จบด้วยแบบฝ่าเท้ามันตึงมากแต่ตอนหลังๆก็เดินเดินเดินร่วมๆ10 กิโลได้ครับแต่ว่าเดินเดินวิ่งวิ่งมาก็ดีขึ้น โลสุดท้ายก็ใช้การวิ่งวิ่งโลนึงสลับเดิน500 เมตรวิ่งโลนึงสลับเดิน500 เมตรก็จบมาได้เรื่อยๆก็โลสุดท้ายก็วิ่งเข้าเส้นก็ถือว่าจบแบบ happy นะครับเพราะว่าก็ทีแรกก็คิดว่าแบบตอนเหลือ10 โลสุดท้ายคิดว่าโอ้ไม่ไหวละแย่แน่ๆเลยแต่สุดท้ายก็มาจบจนได้นะครับก็ ยังไงก็ฝาก Therunningboy ไว้นะครับสนามนี้ก็ข้อบกพร่องบ้างในความรู้สึกผมแต่ก็สนามก็วิ่งสนุกดีแต่ค่อนข้างจะสะเทือนเท้าใช้ได้เลยนะครับยังไงถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับวันนี้ก็มี พี่ท่านมีพี่ท่านหนึ่งนะครับทักจริงๆผมว่าก็ถ่าย vlog ธรรมดาแต่แบบแบตกำลังจะหมดละผมก็ถ่ายสั้นๆแบบคุยพูดนิดนึงแต่เขาก็แบบเขาก็ทักขึ้นมาเลยทั้งๆที่เขายังไม่ได้เห็นหน้าผมนะเขาก็ทักว่าใช่คุณบอยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วว่าเฮ้ยเขารู้จักเราได้ยังไงซึ่งเรารู้สึกว่าเราทำคลิปเนี่ยไม่ได้มีคนติดตามมากเขาก็บอกเขาเป็น FC นะครับยังไงก็รู้สึกประทับใจมากนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามนะครับยังไง คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ ATM นะถ้ายังอยากไปอีก2อาทิตย์มี ATM รออยู่อีกอันหนึ่งยังไงก็บ๊ายบายนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ